ครับ ฝึกเป็นพ่อบ้านคลิปนี้เราจะมาทดสอบนี่นะครับ เป็น power bank เป็น power bank ที่เราแกะกล่องรีวิวแล้วนะครับ แกะเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผมจะมาทดสอบว่ามันจะใช้ได้นานแค่ไหนนะครับ แล้วก็จะชาร์จแบตเต็มไหมนะครับ มาทดสอบกันนะครับผมตอนนี้แบตของผมกำลังจะหมดแล้วเดี๋ยวผมแคปจอให้ดูนะฮะนี่โอเค ตอนนี้ผมกำลังถ่ายวิดีโออยู่นะฮะ แล้วแบตผมก็ขึ้นว่าจะหมดแบตแล้วนะฮะ โอเคเนี่ยเดี๋ยวจะลองชาร์จดูนะครับว่ามันจะใช้ได้นานแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็จะเสียบที่โทรศัพท์เลยนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ก็ชาร์จแบตแล้วนะครับ เดี๋ยวผมแคปจอให้ดูนะฮะ เดี๋ยวแคปจอตรงนี้ให้ดู โอเค เข้าแล้วครับ สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับผม ครับ ในกรณีนี้คือผมก็จะชาร์จไปด้วยเล่นโทรศัพท์ไปด้วยนะครับ หมายหมายถึงแบบว่าเปิดเพลงไปด้วยฟังไปด้วยนะครับ ผมว่ามันจะเต็มไหมหรือว่ามันจะใช้เวลากี่นาทีจนกว่าแบตมันจะหมด ซึ่งจริงๆแล้วก่อนเนี้ยผมแอบใช้ไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมมาดูกันครับว่ามันจะใช้ได้นานแค่ไหนและก็แบตจะเต็มไหมมาดูกันนะครับ ผมตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีผ่านไปสองชั่วโมง เหลือเอ่อสามขีดเนาะหายไปหนึ่งขีดลดไปหนึ่งขีดพาแล้วก็แบตก็ชาร์จไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับผมชาร์จแบตได้ครึ่งหนึ่งเป็นเวลาสองชั่วโมงสำหรับพี่ๆ Rider นะครับ พี่ๆน้องๆ Rider ถ้าอยากจะหา power bank ก็ยี่ห้อนี้ก็โอเคนะครับ ลองลองใช้ดูได้นะครับ เป็นเวลาสองชั่วโมงแล้วนะครับ power bank ก็ยังไม่หมดสองชั่วโมงก็ถือว่าสำรองได้นะครับสำรองได้อยู่เต็มงานอยู่นะครับ ก็ถ้าเราวิ่งทั้งวันเนาะทั้งวันมันก็น่าจะได้อยู่นะครับ power bank ตัวนี้มาใช้ก็น่าจะเอาอยู่นะในช่วงที่มันยังใหม่อยู่นะครับ หลังจากที่เราใช้ปีสองปีไป ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ก็รอดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตนู่นแหละปีหน้าในเรื่องของ power bank ตัวนี้นะครับ โอเค ขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะนำเสนออะไรอีกนะครับ คลิปใหม่มาทุกวันไหนไม่ทราบนะครับ ในช่องฝึกเป็นพ่อบ้านยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ถ้าอยากจะติดตามผมเรื่อยๆ ก็ฝากไปดูในช่องของนายมอสนะครับนายมอสนะครับ โอเค ขอบพระคุณมากนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม